สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปตกปลาอ่างเก็บน้ำนะชำบอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ไปครับติดตามรับชมครับ เดี๋ยวที่ใช้ ในทริปนี้ฮะถ้าจะตีกระสูบตรงนี้นี่เลยฮะ kingfrog VIBRATION ST สิบห้า กรัมนะฮะจากค่าย kingfrog นะฮะใกล้จะวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับผมราคาตัวละเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้น โอเคครับติดตามรับชมครับ
นี่คืออะไร
โดนแล้วจ้า
หลุดอีกแล้ว
เฮ้ยหลุด
นั่น
นี่มันพาลงตอเลย โอ้แปลว่าน้ำตื้นเลยตรงนี้ โอ้ ดิ้งได้คืน โอ้ต้องปิดเบรกอัดเลยอะ โอ้โห ถึงว่าลงมาหน่อยเดี๋ยวติดต่อเลยอะ
เออตื้น
ตื้นขนาดนั้นเลยวะ
เดินได้เลยงั้นอะ
โดน อัดเลยอัด
โอ
มาแล้วครับสูบ
้
โอ้โหตัวแรกโอ้โหหลังจากหลุดไปหลายตัว
เฮ้ย เดี๋ยวมันหล่น
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ กระสูบอ่างเก็บน้ำ ชำบอนนะฮะ นี่เลย กัดกระดี่ VIBRATION ST สิบห้า กรัมตัวใหม่จากค่าย kingfrog นะครับผม ราคาเจ็ดสิบห้าบาท เร็วๆนี้พบกันแน่นอนครับผม